เราเอาค่าสปริงไปพรวนครับ เพราะว่าวัชพืชเนี่ยเวลาฝนมันตกปุ๊บเบี้ยมันอยู่ข้างบนดิน เบี้ยมันอยู่บนดินปุ๊บมันก็จะ รากมันก็จะออกเร็วมันก็จะออกเป็นใบสองใบใบสองใบนะครับรากก็จะออกนิดๆหน่อยๆรากก็จะออกเส้นหนึ่งบ้างสองเส้นบ้าง สามเส้นบ้างรากหญ้านะ เราใช้ค่าสปริงเข้าไปพรวนปุ๊บมันก็จะเอาดินแถวๆเนี้ย เข้ามาหมก หมกในในโคนอ้อยด้วยทำให้ในแถวอ้อยเนี่ยที่มีหญ้าขึ้นเนี่ย โดนดินหมกไปด้วยหญ้ามันก็ตายไปด้วย หญ้าในกกอ้อยมันก็จะตายไปด้วยเพราะว่าเวลาเราพรวนไปปุ๊บเดี๋ยวดินมันจะสาดเข้ามา ไอ้ลูกหญ้าตรงเนี้ยมันก็จะตายไปด้วยแล้วก็อยู่ในแถวอ้อยก็จะโดนดินหมกทับไปด้วยตายไปด้วย ก็ไม่จำเป็นต้อง ใช้ยาคุมเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราใช้ยาฆ่ายาคุมตอนนี้อ้อยมันเล็กไหม มันเสี่ยงกับการฉีดยาแล้วกรอกยอดไหม
เสี่ยง
ใช่ ดังนั้นถ้าเราฉีดยา เราต้องระวังเรื่องของการกรอกยอดอ้อยใช่ไหมครับ แต่ถ้าอ้อยเล็กๆเราเสี่ยง เสี่ยงกับการกรอกยอดเราหลบไม่ได้ดังนั้นถ้าเราหลบไม่ได้ เราก็แนะนำว่าควรใช้เครื่องมือพรวนเข้าไปพรวนก่อนดีกว่า